สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของนุชนะคะ วันนี้นุชก็จะมาสอนการคำนวณยานะคะ โดยจะสอนจาก โจทย์นะคะที่ นุชพบในวอร์ดนะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณนะคะนุชก็อยากจะให้ ทราบ ความหมายของอัตราส่วนตรงนี้ก่อน โดยตัวแรกนะคะ หมายถึงยา มีหน่วยเป็นมิลลิกรัมนะคะ อันนี้จำไว้เลยนะคะว่าตัวแรกคือยานะคะ ยาสำคัญก็เลยอยู่ตัวแรก โอเค ส่วนตัวที่2นะคะ หมายถึงน้ำนะคะ น้ำในที่นี้ก็คือน้ำเกลือนะคะ เป็น 0.9 normal saline หรือ 5D water นะคะ ทีนี้นิคาร์ดิปีน 1:5 นะคะ คุณหมอก็จะสั่ง บวกกับ 0.9 normal saline 100 มิลลิลิตรนะคะ ทีนี้มา เราอยากจะรู้ว่าในน้ำ 100 นะคะ จะใช้ ยากี่มิลลิกรัมนะคะ จากอัตราส่วน 1:5 เมื่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะได้ น้ำ1ต่อไม่ใช่ อัตราส่วน 1:5 ก็คือ น้ำ 5 มียา 1 น้ำ 5 มิลลิลิตร มียา 1 มิลลิกรัม ถ้าเราใช้ normal saline 100 มิลลิลิตร จะใช้ยากี่มิลลิกรัม ก็จะเป็น 100 คูณ 1 หาร 5 ตัด ตัด ก็จะได้ 20 มิลลิกรัม แสดงว่า ในน้ำ 100 มิลลิลิตร เราต้องการยา 20 มิลลิกรัม ในแอมป์หนึ่ง ที่วอร์ดของนนท์นะคะ นิคาร์ดิปีนมี 20 มิลลิกรัมพอดี แล้วก็ดอไปใส่ใน 0.9 ของเราได้เลย อันนี้ง่ายๆนะคะ แต่ ทีนี้มันจะมียาบางตัวที่ ในแอมป์อ่ะ มันไม่ได้มี จำนวนยาพอดีแบบนี้นะคะ เอาเราลองมาดูตัวอย่างต่อมา โดปามีนนะคะ 2:1 เหมือนเดิม เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม ตัวแรกคือยา ตัวที่2คือน้ำ บวก normal saline 0.9% normal saline 100 มิลลิลิตรนะคะ แต่อัตราส่วน 2:1 น้ำ 1 มียา 2 น้ำ 1 มียา 2 ถ้าน้ำ 100 มียาเท่าไหร่ ต้องใช้ยาเท่าไหร่ ก็จะเป็น 100 คูณ 2 เท่ากับ 200 มิลลิกรัม แสดงว่า น้ำ 100 มิลลิลิตร เราต้องใช้ยาทั้งหมด 200 มิลลิกรัม ทีนี้ในแอมโดปามีน ที่วอร์ดของนุชมันไม่ได้มี 200 มิลลิกรัมพอดี มันเป็น 250 มิลลิกรัม ต่อ 10 มิลลิลิตร ก็คือ 10 มิลลิลิตรเนี่ยมียาอยู่ 250 มิลลิกรัม แสดงว่า 1 มิลลิลิตร มียาอยู่ 25 มิลลิกรัม ทีนี้ นุชต้องการแค่ 200 มิลลิกรัม เราอาจจะเทียบบัญญัติยาง่ายๆก็ได้ ก็คือ 25 มิลลิกรัม ก็คือเราอยากรู้ว่าเราจะต้องดอมากี่มิลลิลิตรใช่ปะ 25 มิลลิกรัม มี เป็น 1 ซีซีเนาะ ทีนี้เราต้องการ 200 มิลลิกรัม เราต้องดอมากี่ซีซี ก็เทียบบัญญัติยาแบบนี้ก็จะเป็น 200 คูณ 1 หาร 25 ตัดได้ 8 มิลลิลิตร แสดงว่าเราต้องดอมา 8 มิลลิลิตร เราถึงจะได้ยา 200 มิลลิกรัมพอดี โอเค เราก็ดอมา 8 มิลลิลิตร ดอใส่ 0.9 ของเราเลย แบบนี้ โอเค เพื่อนๆพอจะเข้าใจกันไหมอ่ะ <laughs> เรามาดู โจทย์ต่อมาดีกว่าง่ายมากโจทย์ข้อนี้ โดปามีนนะคะ 1 ต่อ 1 มันก็ ง่ายๆอยู่แล้วก็คือ ถ้าใช้น้ำ 100 ก็ใช้ยา 100 ทีนี้ในแอมโดปามีนที่วอร์ดนุช มันเป็น 250 มิลลิกรัมต่อ 10 มิลลิลิตร ก็คือ 25 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ เราต้องการยา 100 มิลลิกรัม เราก็ดอมา 4 มิลลิลิตร ตามนี้ ถ้าใครที่ฟังเราอาจจะเข้าใจยากนะคะ สามารถดูซ้ำนะคะ ค่อยๆรีดูซ้ำช้าๆ <laughs> ก็ จบแล้วนะคะสำหรับ การคำนวณยานะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ สามารถ พิมพ์มาถามนุชได้นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู channel ของหนูนะคะ ถ้าชอบก็ช่วย ไลค์ Subscribe and Share ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ